วิวสวยมากๆเลยเห็นไหมคะสีก็สวยด้วยเมื่อกี้สาวินลืมปรับสีนะคะขออภัยนะคะ FC ค่ะ มันจะเป็นภาพรัวๆเนาะ คุณ แม่โตโน่นะคะให้หัวใจพลังบวกมาค่ะอุ้ยคุณตา
เจอพอดี อยู่คนเดียวพอดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยหนูไลฟ์สดอยู่จอดตรงนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจอดข้างหลังก็ได้จอดข้างหลังก็ได้
เหรอ ตรงนั้นก็ได้ค่ะคุณตาโอเค
ไหลไปเลยไหลไปเลย
จ้า
เดี๋ยวลงไหลไฟ
ไม่เดี๋ยวคุณตาจะบังวิวหนูไง
ได้
<laughs>
เดี๋ยวเลิกไลฟ์สดก็คุยก็ได้
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณตาจะบังวิวหนูพา FC มาดูวิวสวยๆอยู่
ใช่ตาก็ถ่ายวิวสวยนี่เขาเหล็กไฟนี่
ค่ะ
เขาเหล็กไฟแล้วก็เขาพระพางมันต่อกันวิวมันสวยมากเลยนะบ้านืเรานะ
อ มใช่ใช่ค่ะวิวสวย
มี FC เข้ามาดูกี่คนแล้วเนี่ย
ก็หลายอยู่ค่ะ10 คน
เหรอ เมื่อคืนก็เห็นขึ้นไลฟ์อยู่เมื่อคืน
ค่ะไลฟ์กับป้าจำลองแม่คุณยายจำลองค่ะ
จำรับใจจำร้อง
อุ้ยตะไคร้น่ะขึ้นแล้วน่ะ
ใช่ใช่ ตาก็เพิ่งมาจากเตางอย
อ๋อเหรอ
อ๋อยาหนิงไม่มาเลยว่ะ
ยายหนิงไม่มาบอกวันนี้
ยังไม่เห็นยาหนิงเลย
อ๋อเหรอหนูก็ออกไปครั้งนึงแล้วหนูออกไปอยู่ข้างนอกไม่เห็นยายหนิง
นะ
ค่ะ
นี่กล้องก็สวยนะวิวก็สวยด้วยภูเขาก็สวยด้วย
คุณมณีทรัพย์ ใช่ค่ะ คุณมณีทรัพย์นะคะ ให้หัวใจพลังบวกพี่จันเจ้าคุณมณีทรัพย์ที่ก็สาธุสาธุนะคะ
เอา ตรงนี้ก็ใช่อีก
ค่ะ อันนี้หนูเอาไว้อ่านคอมเมนต์
จันเจ้าเป็นแอดมินตาเป็นแอดมิน ตลอดเลยเห็นตลอดเลยจนเวลาเข้าไป
เอาเหรอ อ๋อใช่ค่ะพี่จันเจ้านี่เป็นแอดมินหนูดูแลช่องให้หนู
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอยู่ไทยเราหรือเปล่า
อุดร
อยู่อุดรเองโอ้ไม่ไกลเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะพี่จันเจ้าอยู่อุดร
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยมาถาม
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวหนูไลฟ์สดก่อนค่ะอยู่คุณตา
ได้
คุณตาก็มาเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าไปหายาหนิงยาหนิงก็ไม่เจอนะเพิ่นหายาหนิงไม่เจอเขาเลยตามมาหาสาวินอยู่นี่เนาะ ยาหนิงไม่ได้มาหานะคะยาหนิงไม่มาออกมาแล้ววันนี้น่ะ คุณวนิดานะคะ เขาไม่ให้ถ่ายฝั่งนั้น อ่านกลับอีกแล้วนะคะ คุณวนิดา สติ๊กเกอร์สาธุนะคะ ปู่จันเจ้าพี่จันเจ้าคุณวนิดา คุณหญิงเล็กหัวใจพลังบวก พี่จันเจ้าคุณหญิงนะคะสติ๊กเกอร์สาธุ พี่จันเจ้าบอกใครมา คุณตาชาญค่ะ แกมาหายาหนิง แกมาถามหายาหนิงค่ะ เราไม่ได้มาหาสาววินค่ะ แกมาถามหายาหนิง หญิงเล็กที่ก็เยี่ยมนะคะ กะทิน้ำหอมนะคะ หัวใจพลังบวก พี่จันเจ้าคุณกะทิที่ก็สาธุสาธุนะคะ พี่จันเจ้าไก่ ไก่ไก่คงไม่เป็นไรครับ ฝั่งนู้นคืออะไรคะไม่ให้ถ่ายฝั่งนู้นคืออะไร ไม่ให้ไลฟ์สดเหรอ งงเหมือนกันทำยังไง นี่เราไลฟ์อยู่สวนยางนะคะ เราไม่ได้ไลฟ์อันอยู่อันหน้าปู่นะคะ เขาไม่ให้ไลฟ์เหรอคะหรือว่ายังไง นี่เราไลฟ์อยู่สวนยางนะคะนี่ คุณประสิทธิ์ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ พี่จันเจ้าหมายถึงถ่ายรูปภูเขา ฝั่งนู้นแต่คงไม่เป็นไรหรอกไกลๆอ๋อ โอ้ยเราแค่วิวมันเป็นวิวเฉยๆค่ะมันเราไม่ได้ไปถ่ายตรงภูเขาค่ะ มันเป็นวิวค่ะเนาะ เป็นแค่วิวคงจะไม่เป็นไรมั้ง ถ้าเขาอ๋อไม่ให้ถ่ายบ้านหลังนู้นเหรอ ไม่เป็นไรเราถ่ายภูเขาเราไม่ได้ถ่ายบ้านเขานะคะ เดี๋ยวหันมานิดนึง นี่ค่ะ มันจะได้ไม่ติดบ้านเขาเจ้าเนาะ แล้วก็หันมานะคะ FC ค่ะ มันมองไกลๆมันเราไม่ได้ถ่ายตรงๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายตรงบ้านเขาเราแหงนขึ้นบนฟ้านู่นค่ะเนาะมันก็สุดแล้วมันแหงนได้แค่นี้นะคะ โอเค เอามาแบบนี้เนาะเดี๋ยวค่ะ FC ค่ะ อย่าถ่ายเลยนะคะ ตรงไหนไม่ให้ถ่ายงงเหมือนกัน คุณประสิทธิ์สวัสดีสาวีนจ้าสวัสดีค่ะคุณ พี่จันเจ้าคุณประสิทธิ์นะคะคุณน้าจอยนะคะจันเจ้าแวะมากินกับ หมับไก่นะคะโอ้อยากไปกินอยู่ไก่จะไปกินอยู่จ้า พี่จันเจ้าน่าจะไปกินได้นะคะเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่อุดรนะคะน้าจอยก็อยู่อุดรใช่ไหม อย่าถ่ายเลยนะคะคุณประสิทธิ์บอก เราไม่ได้ถ่ายเราย้ายมาตอนนี้ย้ายมาแล้วค่ะ FC ค่ะ ย้ายกล้องมาฝั่งนี้แล้วเนาะไม่ถ่ายภูเขาหรือไม่ให้ถ่ายอะไรคะนี่ งง ครับขอบคุณครับกะหมับไก่นะคะ น้าจอยนะคะพี่จันเจ้าเอียงไปซ้ายไม่ถูกบ้านคนได้เปล่าเนาะเอียงไปทางซ้ายได้ค่ะ มาทางนี้ใช่เปล่า ตอนนี้หนูเอียงมาแล้วได้ สาวินเอียงโอ้โอ้พี่น้องโอ้ยกล้องข่อย ตอนนี้เอียงมาแล้วค่ะแต่กล้องตัวนี้มันไม่ยอมมา กล้องตัวนี้มันยังไม่ยอมมาค่ะ เดี๋ยวมันก็มาเนาะ แต่ภาพมันก็จะมานิดนึงค่ะมันช้าอยู่นะคะ อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก เป็นสีฟ้าเลยนะคะนี่ FC ค่ะ กล้องตัวนี้หันมาแล้วแต่มันยังไม่หันนะคะมันยัง เหมือนกับว่ามันยังมันทำงานช้าอยู่เนาะ